สวัสดีครับชาวลัคนามังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนามังกรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปเลยนะครับสำหรับคลิป special กับการทำโหราศาสตร์ไทยนะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันหกสิบหก นี้เป็นช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวลัคนามังกรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคุณคิดอะไรยังไงตอนนี้นะครับสำหรับชาวมังกรกันเนาะ ชาวลัคนามังกรนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรเลื่อนขึ้นไปนำหน้าลัคนานะครับเป็นศูนย์พยาพาหะทำให้ชาวมังกรลัคนามังกรโฟกัสบางสิ่งบางอย่างไปอนาคตมากขึ้นมีการ movement นะครับมีในเรื่องของการเปิดใจการยอมรับสิ่งต่างๆมากขึ้นจากแต่ก่อนนะนะครับดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคนามังกรเนี่ยเป็นอะไรที่อึดอัดติดขัดล่าช้าดูเหมือนไม่เป็นใจแถมยังแบกภาระด้วยแต่ตอนนี้เริ่มขึ้นไปนำหน้าลัคนาเริ่มเปิดรับมากขึ้นเพราะดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนราหูนะครับหรือเป็นดาวบ้านดาวเสาร์เก่าก็ได้นะครับทำให้ชาวมังกรเนี่ยมีความรู้สึกปล่อยวางมากขึ้นหรือมีเพื่อนมีพันธมิตรมีอะไรที่เหมือนกับเปิดรับมากขึ้นน่ะแต่ก่อนนะคุณจะค่อนข้างแบบโลกลืมไปเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันดูเหมือนแบบต้องกดดันตัวเองอะแต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกผ่อนคลายละเริ่มมองอะไรไปที่อนาคตเริ่มมองอะไรไปที่โฟกัสข้างหน้ามากขึ้นแล้วแบบเนี้ยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะค่อยๆฟื้นฟูไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่อาจจะโอเคมากขึ้นนะครับถึงแม้ช่วงเนี้ย ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวราหูนะครับ อันอาจจะเกิดความรู้สึกที่คุณอาจจะดูร้อนอกร้อนใจบ้างในช่วงแรกนะครับหรือมีการปฏิสัมพันธ์การพูดจาการคุยการเจรจาการติดต่อเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับเวลาพูดเนี่ยเวลาติดต่อเวลาสื่อสารอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งร้อนใจถ้าร้อนใจอย่าเพิ่งพูดนะครับพอพูดไปแล้วมันก็จะทำให้ทะเลาะกันเกิดขึ้นเพราะคู่ธาตุไฟเนี่ยแปลว่าพูดไม่ถูกหูกันพูดไม่เข้าใจกันจะทะเลาะกันเลยนะครับแบบนั้นแหละแล้วพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยมีโอกาสทะเลาะกันได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับทะเลาะกันในลักษณะที่ว่าแบบเอ่ออาจจะมีปัญหามีความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกตอบโจทย์นะครับในหลายๆแบบในหลายส่วนแล้วทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆมันยืดเยื้อเรื้อรังคาราคาซังทำให้อาจจะเกิดลักษณะของการแบบ ทะเลาะกันแล้วก็บานปลายไปในเรื่องอื่นๆได้แบบนั้นเป็นต้นเพราะว่าดาวทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ดวงได้เกณฑ์กับดาวเสาร์นะครับคือดาวประจำตัวของคุณน่ะทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีอารมณ์มีความรู้สึกที่บางทีก็อาจจะอยากจบ กับปัญหากับอารมณ์กับความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะว่าคุณมีความรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าดาวมรณะคือดาวอาทิตย์เป็นอุดเลยนะครับและดาวพฤหัสบดีมาจากภพเรือนวินาศเข้าสู่เรือนพันธุตรงนั้นน่ะนะครับดับศูนย์กับความรู้สึกสิ่งต่างๆนะแล้วมันก็จะทำให้ชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าสูญเสียกับบางสิ่งบางอย่างเพราะวินาศแปลว่าจบสิ้นนะครับมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยแปลว่าจากไกลจากลาดังนั้นเนี่ยชาวมังกรเนี่ยนะครับระมัดระวังมากๆกับในเรื่องของความรักที่อาจจะเหมือนกับว่ามีปัญหาจุกจิกกวนใจทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนแบบ อยากจบแล้วแหละอยากพอแล้วแหละรู้สึกว่าเหมือนแบบเราทรมานกับความรู้สึกอะเรามีความรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้มากจนเกินไปจริงๆอะคุณก็แค่คาดหวังอะนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจนเกินไปเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณมีความกดดันมีความรู้สึกคาดหวังไงทำให้ทุกอย่างดูเหมือนกับไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคแล้วเป็น toxic ด้วยกับ relationship ครั้งนี้ทำให้ชาวมังกรอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยโอเคตรงนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆถ้าคุณรู้สึกว่าเราเจ็บถ้าเรารู้สึกว่าเราแบกรับถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราทำอะไรเนี่ยแล้วมันดูมีปัญหามากเกินไปให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆจัดการค่อยๆบริหารไปนะครับอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปถ้าเราต้องการอยากได้ commitment คุณมีโอกาสได้ commitment แต่ ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรากับเขาเป็นช่วงวัดใจกันช่วงที่คุณจะทะเลาะกันช่วงที่คุณจะมีปัญหากันดังนั้นเนี่ยยังไม่ควรที่จะพูดเรื่อง commitment ตอนนี้ถึงแม้ดาวศุกร์นะครับจะเป็นตำแหน่งภพเรือนปุตตะเป็นเกษตรบดีช่วงเรือนกับเรือนกัมมะด้วย เพราะว่าการกระทำกับอารมณ์เนี่ยมันอาจจะยังพอเอ่อมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ยังรู้สึกเหมือนแบบโอเคอยู่แต่มันก็รู้สึกหงุดหงิดใจมีความรู้สึกระแวงสงสัยบ้างเพราะดาวปุตตะเนี่ยโคจรกุมกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวช่องว่างนะครับเมื่อเวลาโคจรร่วมกับดาวดวงใดดาวดวงนั้นน่ะจะมีความเป็น เป็นเป็นรูหรือเป็นช่องว่างอะดาวศุกร์ก็เหมือนทะลุอะนะครับมันเลยทำให้ความรักของคุณและการโฟกัสกับอารมณ์ความรู้สึกที่คุณต้องการมันดูหวงหวงมันดูแบบไม่ค่อยตอบโจทย์มันดูเหมือนกับว่าความรักมันดูแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกตอบโจทย์แล้วมีความแบบเนกาทีฟหรือบางคนก็อาจจะดูเหมือนกับว่ามันดู อะไรที่มันถูกปิดและซ่อนเร้นอยู่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นทำให้เรามีอารมณ์ความรู้สึกที่เราแบบเบื่อเบื่ออยากอยากมีความรู้สึกไม่แน่ไม่นอนกับในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองนะครับมันก็จะลามไปหลายๆส่วนสักนิดนึงแหละดังนั้นเนี่ยคือวิธีการที่เราจะพยายามเอ่ออยากได้คำตอบอะอย่าพึ่งนะครับค่อยๆดูกันไปค่อยๆคิดกันไปนะครับเพราะถ้าเกิดคุณทำได้เนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะเพราะช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่หุนหันพลันแล่นคิดอะไรใช้อารมณ์ต่อการตัดสินใจนะครับดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีเมถุนภพเรือนอลินะครับกระแสสัมพันธ์จากดาวเกตทำให้มีความรู้สึกหงุดหงิดใจมีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วดาวประจำตัวก็ได้คู่ธาตุไฟอีกร้อนรนไปหมดนะครับมีปัญหาไปหมดกับทุกๆอย่างนะบางทีก็มีปัญหากับคนทางบ้านด้วยนะว่าทำไมคนทางบ้านแบบขัดอะไม่ชอบไม่ชอบคู่ของเราหรือเราหรือทาง คู่ของเขานะครับคู่ของของเราเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะญาติพี่พี่น้องเนี่ยนะครับหรือครอบครัวเขาไม่ไม่ปลื้มไม่ชอบเราก็ได้เหมือนกันเนาะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ชอบนะครับทางญาติเนี่ยไม่ชอบนะครับกับความรักความสัมพันธ์ทำให้เหมือนอาจจะดูกีดกีดกันหรืออาจจะดู มีปัญหาหรือแบบพยายามที่จะแบบทะเลาะกับ กับคู่ของเราหรือกับเราเองเพื่อให้จะเป็นประเด็นเป็นปัญหาแบบนั้นได้อะเนาะอันนี้เราก็ต้องแบบใช้เวลาดูอีกสักพักหนึ่งเนาะเพราะถ้าเกิดเรารีบเกินไปเร่งเกินไปปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่คลี่คลายแต่มันจะดูแย่ไปกว่าเดิมเพราะเราจะไปย่ำนะครับแผลที่เดิมจับจุดอยู่ที่เดิมแล้วแผลมันก็จะเริ่มปริเริ่มแตกออกอันนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพูดให้เห็นภาพแล้วกันว่าบางทีอ่ะปัญหาสิ่งต่างๆอ่ะมันอาจจะเกิดจากการย้ำคิดย้ำทำนะครับกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังมีความรู้สึกอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเราอาจจะต้องพยายามค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆไตร่ตรองตรึกตรองดูให้ดีก่อนกับความรักความสัมพันธ์นะครับหรืออะไรแบบเนี้ยให้มากกว่านี้เพื่อที่เราจะได้โฟกัสนะครับไปในระยะยาวเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการถ้าเรามองการไกลในระยะยาวเนี่ยปัญหาอุปสรรคที่คุณเกิดหรือคุณกำลังเจอหรือคุณกำลังทะเลาะอยากต้องการอยากได้ในเรื่องของ commitment หรือหรือความชัดเจนหรืออยากจะไปต่อหรืออยากจะเลิกหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับการที่เราอยากจะมี จุดกึ่งกลางระหว่างกันเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้และประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะมีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันอีกสักนิดนึงนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังพอไปได้ถ้าเราพยายามประคองหรือมองการไกลในระยะยาวเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองการไกลในระยะยาวเนี่ยปัญหาอุปสรรคของคุณเนี่ยมันจะน้อยลงหรือมันจะคลี่คลาย โดยเฉพาะในช่วงประมาณหลัง สามสิบ เมษายนไปแล้วเนี่ยความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยน่าจะเริ่มผ่อนคลายละ เริ่มจะค่อยๆแบบมีรูปธรรมที่ดีขึ้นนะครับ แรงกดดันแรงสิ่งต่างๆอาจจะค่อยๆแบบคลี่คลายแหละ แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอเค เราเริ่มปล่อยวาง เริ่มมีการรักตัวเองมากขึ้น ใส่ใจตัวเองมากขึ้น เริ่มไม่เอาอารมณ์ไปจดจ่อกับความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นมากจนเกินไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ ความร้อนอกร้อนใจเนี่ยมันยังพอมีอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาช่วงแรกอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันเนาะ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยยังโคจรร่วมกลุ่มกับดาวราหูอยู่นะครับ ในช่วงประมาณครึ่งแรกก็ต้องแบบให้เวลากับการโฟกัสนะครับ สิ่งต่างๆมากกว่านี้แล้วกันนะครับ อะไรที่มันเป็นแบบให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกัน แล้วอะไรที่พูดแล้วถนอมน้ำใจกันเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราจะพูดโดยไม่คิดแบบนี้เป็นต้น เพราะไม่งั้นปัญหามันเกิดปุ๊บแล้วมันก็จะยากที่เราจะแก้ไขแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้เขากลับมา มันก็อาจจะยากเกินกว่าสิ่งที่ เขาจะให้อภัยกับเราแล้วก็ได้เช่นกันเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ